มาดูข้างในสิพี่น้อง อืม น่ามาพักผ่อนหย่อนใจมาก อืม ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เดิม เดิมหนองประจักษ์นี้ก็จะเป็นหนองนาเกลือเก่าค่ะ อ่า ก็จะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ กลางเมือง กลางเมืองหนองประจักษ์ จากนั้นก็มีการ มีการพัฒนาปรับปรุงให้เป็นสวนสาธารณะภายในตัวจังหวัดอุดรธานี ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลอุดรธานีค่ะ คืออยู่ตรงข้ามกันเลย อืม สะพานแขวน ภายในสวนค่ะ เรามาเดินสะพานแขวนกัน มุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยนะ ก็มีหลายคนก็มาถ่ายรูปกันที่นี่ เดินดูสิคนมาออกกำลังกายกันเยอะแล้วนะ อืม ว่างๆก็มาบริหารปอดกันภายในสวนกันนะคะ ชีวิตของคนเราจะอยู่แต่หน้าที่การงานและความหมกมุ่นก็ไม่ได้ ก็ต้องหาเวลาว่างของตัวเอง ออกมาเจอธรรมชาติบ้าง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นธรรมชาติภายในเมืองก็ตามทีมาดูสวนปรงกัน โดยสวน หนองประจักษ์ได้รับการปรับปรุง ในช่วงของ เทศมนตรี ชุดก่อนค่ะ โดยเขาจ้าง สวนนงนุช มาจัดทำให้ ก็เลยออกมาได้สวยงามเช่นนี้แหละ ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะ เป็นสวนสนุกของเด็กอีกแล้วค่ะ สีสันสดใส สวยดีแล้ว <clears throat> เขาก็จะมีการจัดวาง ทำเป็นกล่องต่างๆ เป็นกล่องสี สีสัน สวยงาม ซึ่งเมื่อก่อน
เขาบอกว่าอยู่ห้องน้ำ
ซึ่งเมื่อก่อนข้าพเจ้า ก็มาสร้างคลิปเต้นอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> นี่ค่ะ สวยไหมสวยสวยสวยนะ โอ้ อ่าเดี๋ยวนะ จะพาออกมาดู ก็จะมี นาฬิกา ทรายสวยๆด้วย <coughs> ไม่ใช่นาฬิกาทรายหรอก เป็นนาฬิกาใหญ่ สิ ใกล้ถึงแล้วนาฬิกาใหญ่ นาฬิกาที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัด อุดรธานีนะ เห็นไง เห็นไงเห็นยัง ทางเข้าอีกทางค่ะ เออนาฬิกา ของเรา ทางขึ้น ตื้อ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  ตื้อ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  มีความสุขมาก